สวัสดีครับชาวรักตกปลาแล้วยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Bangkokhooker Fishing Channel ผม Oz Bangkokhooker ครับ วันนี้ผมก็อยากจะมาเปิดตัวสินค้าตัวใหม่ อาวุธลับตัวใหม่ของเรานั่นก็คือ กบซีซ่า mini frog นั่นเองนะครับแล้วเมื่อก่อนนะครับผมก็ได้ทำกบซีซ่าตีนเตะมานะครับ แล้วหลังๆผมก็ติดใจกับผลงานพวกเหยื่อ soft plastic มาก แต่หลังๆก็อยากจะมาลองเล่นพวกเหยื่อ Hollow Body ครับ Blade Rat นะครับก็เป็นเหยื่อ Hollow Body ที่ผมชื่นชอบมากนะครับอันนี้ก็เป็นดีไซน์ที่ผมทำมาเพื่อล่าปลาช่อนโดยเฉพาะ แต่ขณะนี้นะครับผมก็ได้ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซีซ่า mini frog เพราะว่าผมต้องการเหยื่อที่เหมาะสมสำหรับปลาช่อนนานั่นเองครับ การตีช่อนนาเนี่ยผมก็สังเกตว่าเราจำเป็นต้องมีเหยื่อที่สามารถตีได้ไกลมากๆนะครับเลยเหยื่อตัวนี้น้ำหนักอยู่ที่ ห้าจุดสอง กรัมนะครับ ขนาดก็อยู่ที่ สามจุดสอง เซนติเมตร เนื่องจากว่าปลาช่อนนาเนี่ยบางทีมันก็อาจจะโตมากสุดก็ได้ประมาณสักครึ่งโลนะครับ ถ้าคุณโชคดีก็อาจจะเจอตัวใหญ่มั่ง แต่ส่วนมากปลาช่อนนาก็อาจจะไซส์เล็กๆทั้งนั้นนะครับ เลยควรจะมีเหยื่อเล็กๆไปก่อนนะครับ เราจะได้ไม่พลาด ตอนเราโดนแค่ปลาเล็กนะครับ เพราะว่าถ้าเราโดนปลาใหญ่กัดยังไงก็โดนนะครับ แต่ถ้าปลาเล็กอมเหยื่อเราเข้าไปนะครับ แล้วเหยื่อมันใหญ่เกินไปเนี่ย บางทีก็วัดไม่ติดนะครับเลย วันนี้เรามาลองแกะให้ทุกคนดูนะครับว่าเจ้าตัว ซีซ่า mini frog ตัวใหม่หน้าตายังไง โอเคครับ ก่อนอื่นเรามาแกะเจ้าตัวสีม่วงก่อนแล้วกันนะครับ นี่ครับดูครับ ผมตั้งชื่อก็อย่างที่เราคุยกันในคลิปตกปลาที่แล้วนะครับซีซ่าเนี่ยก็ตั้งชื่อจากซีซ่าเซเปลลี่จากโจโจ้นะฮะแต่คำว่าซีซ่ามันก็เป็น ในภาษาอังกฤษก็แปลว่าจักรพรรดิของพวกโรมันนะครับ ผมถึงได้ต้องมีมงกุฎนะครับ แต่ในครั้งนี้มงกุฎซีซ่านั้นออกแบบมาเพื่อช่วยกันสว่างนะครับ ดูครับตรงนี้นะครับ ผมก็จะให้มันนวลออกมาเลยพอมันโดนหญ้าเนี่ยมันก็จะโดนตรงมงกุฎมากก่อน เอ๊ะมันจะโดนมงกุฎก่อนนะครับ ส่วน body ก็อย่างที่ว่าความยาวนะครับ ก็อยากจะให้พอดีปากปลาช่อนเลยยาว สามจุดสอง เซนติเมตรก็พอนะครับ ส่วน Blade Rat ไซส์ถัดไปนะครับก็ สามจุดห้า เซนติเมตรเลยนี่ก็เล็กกว่า Blade Rat อีกนะครับ นอกจากนั้นสำหรับคนที่ชอบไปตีเขื่อน ผมใส่ใบหลิวใหญ่นะครับ นี่ก็คือใบหลิวยาว สอง เซนติเมตรดัด ให้มันมีแรงกระทบน้ำหนักขึ้นนะครับ เลยพอดึงมาน้ำจะได้กระเด็นดังๆนะครับ เลยหมายปลาช่อนตามเขื่อนเนี่ย ที่ตอนที่เราต้องตีกวาดพื้นที่เยอะๆ ใบพัดอย่างนี้จะช่วยเรียกปลาให้มากัดเราได้ง่ายขึ้นนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นแค่เอกลักษณ์ที่ผมอยากใส่เพื่อความสวยงามแล้วก็คือตัว B Bangkok Hooker ที่ใบหลิวนะครับเลยนี่ครับก็คือ ตัวสีม่วงครับ นี่ให้คนดูอีกทีนะครับโอเค close up นี่ครับให้ดูสีม่วง close up โอเค นี่ครับ รายละเอียดงดงามมากนะครับ ตุ่มๆเนี่ยก็ให้คล้ายๆกับคางคกเลยนะครับ หน้าตาก็อย่างนี้เลยครับ นี่คือซีซ่า mini frog ครับ สีม่วง ต่อไปเราก็ไปดู นี่ครับ อันนี้ก็จะเป็นสี ตัวนี้แล้วกันฮะ ตัวนี้สีเลมอนครับ เราแกะดูนะครับว่าข้างในเป็นยังไงครับ นี่นะครับข้างในฮะ ก็หน้าตาอย่างนี้ครับผม สีเลมอนนะครับดูตุ่มๆมันนะฮะ ตุ่มๆข้างคกมันนะครับ โทษทีนะครับวันนี้ลมแรงนิดนึงก็เลยอาจจะเสียเข้า แต่หน้าตาก็อย่างนี้ครับผมนี่ครับสีเขียวเลมอน โอเคครับตัวต่อไปนะฮะเอาตัวนี้แล้วกันครับสีส้ม นี่ฮะตัวนี้สีส้มนะครับส่วนมากผมก็จะชอบสีส้มๆสำหรับหมายที่ แหนเยอะๆนะครับเพราะมันจะได้สีตัดกันนะฮะเพราะว่าถ้าเป็นแหนสีเขียวๆเนี่ยเราก็ใช้สีเขียวผมก็จะเห็นจังหวะปลากัดยากกว่านิดนึงนะครับแต่ถ้าเป็นสีส้มเนี่ยบางที มันกัดโดนแล้วแล้วเราไม่เห็นตัวเหยื่อเลยนะครับก็แสดงว่าโอเคเข้าปากปลาแล้วแต่ถ้าเป็นสีเขียวๆเนี่ยบางทีปลากัดไม่โดนก็จริงแต่เหยื่อยังลอยอยู่บนผิวน้ำแต่สีมันเหมือนกับใบไม้มากเกินไปเราดูไม่ออกว่าปลาดูดเข้าไปหรือไม่นะครับเลยถ้าผมตีในหมายที่แหนเยอะๆน้ำเขียวๆก็จะใช้สีอย่างนี้มากกว่าครับ อย่างพวกสีพวกนี้สีที่มันตัดๆกันนะครับ ต่อไปนะครับเราดูนี่กันครับสีนี่อ่าสีเทานะครับ อันนี้ก็จะออกมาลายคล้ายๆกับเอ่อ Shadow ทำให้ผมนึกถึง Shadow Moon สมัยที่ดู ไอ้มดดำนะฮะ นะครับ Shadow Moon ที่ spoil นะครับเป็นเป็นพี่ชายของพระเอก ไอ้มดดำนะครับแต่ดูครับสีสีก็แนว Shadow Moon นะครับก็คือเทา เขียวนะครับตุ่มๆดูเท่และน่ากลัวดีนะครับก็อย่างที่ว่านี่คือยางหนังกลับนะครับก็คือ จะใช้ยางพาราของบ้านเราเนี่ยแหละก็คือช่วยเศรษฐกิจไทยโดยการสนับสนุนโดยการใช้เหยื่อ ที่ต้องใช้วัสดุที่เรามีเยอะไปนะครับนี่ครับผม ตัว B Bangkok Hooker ข้างใต้ท้องนะครับแล้วนี่ก็ใบหลิว Bangkok Hooker ให้ดูทั้งตัวอีกทีครับอึ๊บ จบ นี่ครับ ว้าว ครับสุดท้ายนะครับก็นี่เลยครับสีเขียวซีซ่านะครับ ซีซ่า มินิฟรอกสีเขียวโอ้ อันนี้อันนี้สีโปรดผมแล้วนะครับหน้าตามันแบบ หน้าตามันมันสวยมากผมชอบมันมาก นะฮะ โอ้ครับมงกุฎสีแดงนะฮะตัวนี้ดูจากข้างหน้า ก็เป็นเหยื่อที่ ทำมาได้สวยงามมากนี่ครับให้ดูข้างล่างอีกทีครับ ตัว B Bangkok Hooker นะฮะ แล้วก็ใบหลิวตอนนี้แหละครับเหยื่อซีซ่ามินิฟรอกนะครับขอย้ำอีกทีนะครับมันเป็นเหยื่อ สามจุดสอง เซนติเมตร หนัก ห้าจุดสอง กรัมนะครับเราจะได้ตีสวนลมได้นะครับพอเราไปตีในหมายทุ่งนาเนี่ยข้อเสียก็คือมันไม่มีต้นไม้แล้วมันเป็นที่ราบๆเลยพอลมพัดมาเนี่ยโหมันก็จะมีอุปสรรคทางนั้นนะครับเลยสำคัญสุดก็คือต้องมีเหยื่อที่สามารถตีสวนลมได้เล็กพอที่ปลาช่อนกัดได้แล้วมีใบหลิวใหญ่พอที่จะเรียกความสนใจมันได้ด้วยนะครับก็นี่แหละครับซีซ่า มินิฟรอก มีขายแล้วทางหน้า Lazada Bangkokhooker Facebook Bangkokhooker แล้ว Bangkokhooker Shop ในเว็บไซต์เรานะครับ ส่วนวันนี้ผม Oz Bangkokhooker ก็ขอปิดแค่นี้ครับ เหยื่อตัวนี้นะผมก็ได้ทำผลงานมาแล้ว สอง ตัวนะครับ แต่ยังไม่ปล่อยคลิปนะครับ เพราะอยากจะสะสมคอนเทนต์มากกว่านี้ เพราะว่าท้ายทริปล่าสุดที่ผมไปมาน้ำก็เพิ่งจะเข้านานะครับ แต่ปลาเนี่ยก็ยังเข้าเพิ่งจะเข้านิดนึง แต่ยังไม่ค่อยดุเท่าไหร่ เลยผมว่าอีกสัปดาห์หนึ่งหลังจากที่ผมถ่ายคลิปนี้ เราเตรียมดูได้ครับ คลิปตกช่อนนาด้วยเหยื่อซีซ่ามินิฟรอก สวัสดีครับ
Yeah, yeah. Okay. Mm. Okay. Think it's about time for me to go in. Like, I dive deep. Like I'm last week night with the flow here. Johnny boy, my peeps. I'm an infotainment state. My brain ain't contained. Shit keeps spilling out. I'm belligerent and